5 4 3 2 action อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนต่อนะครับแต่ว่าเป็นบรรยากาศนะวันนี้ได้ หลังจากที่เจาะ blue screen คราวที่แล้วไว้ได้นะครับครั้งนี้ก็ มา สร้างบรรยากาศให้นักเรียน อินกับสถานการณ์นิดนึงนะครับกับโซลาร์เซลล์เอ้ยไม่ใช่กับบรรยากาศความหนาวเย็น นะครับความหนาวเย็นนะก็ จะไปเรียน <laughs> ไปเรียนอะไรกันนะครับ เสียงคุกเสียงตารางแล้วกันทุกทีแต่ละมุกนะครับไปเรียนเกี่ยวกับ คณิตศาสตร์พื้นฐานต่อนะครับเอาละฉากไม่มา แล้วก็เหมือนเดิมนะครับกับซักแมปปะนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงส่วนสุดท้ายของอนุกรม นะครับเป็นอนุกรมเลขคณิต นะครับอนุกรมเลขคณิต นะครับ หลังจากจบอนุกรมเลขคณิตก็จะเป็นเลขาคณิตต่อนะครับ ยังไม่จบซะทีเดียวนะครับไปครึ่งทางละวันนี้ นะครับเป็นคณิตพื้นฐาน อ่ะคราวนี้ ก็จะยากนะครับเพราะว่าเป็นส่วนสุดท้ายของอนุกรมเลขคณิตวันนี้มี2ข้อมาฝากนะครับ ข้อแรกอยู่ในหน้า106ข้อ9นะครับอนุกรมเลขคณิตอนุกรม1มีพจน์ที่ n เป็น 4n ลบ6ให้หาผลบวก15พจน์แรกของอนุกรมนี้ นะครับหายังไงล่ะ อ่ะก็ให้ทำอย่างนี้ครับ ดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้าง โจทย์ให้ n เท่ากับ15มาเพราะมี15พจน์นะครับ แล้วก็ให้อะไรอีก ให้ตัวนี้ 4n ลบ6มันคือ an ครับ an ก็คือสูตรของพจน์ นะครับสูตรของพจน์ ภาพอาจจะช้าไปบ้างนะ เพราะว่า ถ่ายผ่านกล้องอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะไปดูต่อไปสิ่งที่โจทย์อยากรู้คืออะไรนะครับโจทย์อยากรู้ผลบวก15พจน์ก็คือ s หรืออนุกรมนั่นเอง s 15พจน์นะครับ แล้วยังไงต่อ นะครับก็ต้องนึกถึงสูตรนะครับคิด สูตรมี2สูตร นะครับก็จะมีสูตรที่ n ที่รู้ n รู้ a1 รู้ an นั่นคือสูตรหนึ่งกับอีกอันหนึ่งคือรู้ n รู้ a1 กับ d คราวนี้ ใช้สูตรอะไรดีล่ะ อันนี้ก็ต้องใช้ อาศัยโจทย์นี้ครับ an เท่ากับ cn ลบ6แสดงว่าเราสามารถรู้พจน์ที่1เพียงแค่แทน n ลงไปเป็น1หรือพจน์สุดท้าย15ลงไปก็ได้ดังนั้นเราจะใช้สูตรที่มี a1 กับ an นะครับ อย่างที่บอกเราแทน1เข้าไป นะใน n ก็จะได้ a1 ออกมานะ a1 แทนใน n นะครับตอนนี้นะก็จะกลายเป็น4คูณ1 4คูณ1ก็เป็น4 4ลบ6ก็กลายเป็นลบ2นะครับอันนี้คือตัวแรกคราวนี้อันต่อไป นะอันต่อไปก็เป็น a ตัวสุดท้ายก็คือ an ก็คือ a ตัวที่15นะครับ ก็15มาแทนนะ15คูณ4เป็น60 60ลบ6ก็เป็น54รู้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายแล้ว ก็ใช้สูตร s สูตรที่1ได้เลยนะครับ sn เท่ากับ n วงเล็บ a1 บวก an ส่วน2 n เป็นรอบนี้ต้องเป็น15นะครับ a1 เป็นเท่าไหร่เป็นลบ2 an เป็นเท่าไหร่เป็น54นะครับแทนลงไปให้หมดลบ2บวก54ก็กลายเป็น52 52หาร2ก็เป็น26 26คูณ15ก็กลายเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิดแป๊บนึง หมอให้จิบน้ำบ่อยๆนะอ่ะก็จะกลายเป็น390นั่นเองนะครับ ต่อไป นะต่อไปทำไงอ่ะ ต่อไปจบแล้วอันนี้นะครับกดหยุดแล้วก็ตามได้เลย อ่ะต่อไปอยู่ในหน้า เดิมนี่แหละครับแต่ว่าอยู่ด้านล่างรอบนี้เป็นข้อที่เป็นดาวนะครับไม่ใช่ดาวซินโดรมนะ ดาวที่หมายถึง ทำแล้วได้เป็นดวงดาวเลยนะครับ ไปไกลถึงดวงดาวเลยนะครับ มาดูกัน อนุกรมเลขคณิตอนุกรม1ถ้า S19 มีค่าน้อยกว่า S20 อยู่28และพจน์แรกเท่ากับ7ให้หาผลบวก39พจน์แรกของอนุกรมนี้ นะก็เหมือนเดิม โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ เอาเขียนมาก่อน อ่ะต่อไป ให้อะไรมาบ้างนะ สักครู่นะแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ก็จะให้ พจน์แรกเท่ากับ7อ่ะชัวร์ๆนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ S19 น้อยกว่า S20 ดังนั้นเอา S20 ลบ S19 ต้องเท่ากับ28สองอันนี้สิ่งที่โจทย์ให้มา แล้วก็โจทย์ให้หาพจน์ที่39ก็ n เป็น39นะครับ ทำยังไงล่ะ ก็ นึกก่อนหาก่อนสิ่งที่โจทย์ถามอะไร ให้หาผลบวกก็คือ S39 นึกถึงสูตรเหมือนเดิมก็จะมีอยู่2สูตร สูตรที่รู้ a1 an แล้วก็ n ตอนนี้รู้ a1 n รู้แล้ว สิ่งที่ต้องหาคือ จะหา an หรือจะหา d อันไหนสามารถหาง่ายกว่ากัน นะครับ อันไหนถึงจะหาง่ายกว่ากัน คราวนี้ทำยังไง สังเกตสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ S 20ลบ S 19แสดงว่าถ้าเอาชุดผลบวกมาลบกันเนี่ย มันก็เหมือนกันถูกไหม S 20ถึงกับ S 19มันจะมีส่วนที่เหมือนกันคือ S 1ถึง S 19ดังนั้นถ้าเกิดเราเอาไปลบกันแสดงว่าลบตั้งแต่1ถึง19ทิ้งไปก็จะเหลือตัวที่20ดังนั้นจริงๆแล้วในยะที่เขาบอกมาเนี่ย ก็คือเขาบอกมาว่าพจน์ที่20เป็น28แสดงว่าเราสามารถเอาพจน์นี้มาหา อะไรล่ะ มาใช้กับ a 1เพื่อหาค่า d มันไม่สามารถหา an ได้โดยตรง หรือว่าหา an ได้ปะ อ๋อไม่ได้เพราะยังไม่รู้ดีนะครับก็ต้องหา d ก่อนอยู่ดีนะครับดังนั้น เราจะใช้สูตรที่2แล้วเพราะว่าเราจะใช้ a 20เพื่อหาค่า d ก่อนนะครับ ก็ใช้สูตร an นี่แหละ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d an ก็คือ a 20นะก็คือ28ส่วน a 1เป็น7เอา7มาแทนเลย นะครับ n เป็นไม่ใช่39นะ an ตัวนี้เป็น a 20ดังนั้นต้องใช้20นะครับ20ลบ1ก็จะกลายเป็น19 7จากบวกก็ย้ายเป็นลบ ก็กลายเป็น28ลบ7ก็ได้21 19คูณอยู่ย้ายไป หารก็กลายเป็น21ส่วน19นี่คือค่า d d เป็นเศษส่วนเลย นะครับคราวนี้ ก็ไปแทนค่าในสูตร s ได้แล้วแต่รอบนี้ ใช้ d ใช้ a 1ใช้ n ก็ต้องใช้สูตรที่ เท่าไหร่ ที่2นะครับ ก็คือ sn เท่ากับ n ส่วน2วงเล็บ 2a 1บวก n ลบ1คูณ d แทนลงไปให้หมดรอบนี้ n ตัวนี้จะเป็น39นะครับ ส่วน a 1ก็เป็น7เหมือนเดิม n เป็น39 d เป็น21ส่วน19นะครับแล้วเราก็คิดเลข2 7เป็น14 39ลบ1กลายเป็น38 38กับ19นี่มันตัดกันได้19 2 38ดังนั้นตัดตรงนี้ก็กลายเป็น2 19 2 38นะครับ2คูณ21ก็กลายเป็น42 42บวก14ก็กลายเป็น56 2ตัดกับ56ก็กลายเป็น28 28คูณ39ได้เท่าไหร่ ได้ 1,092นะครับก็จบแค่นี้เองนะครับกดหยุดได้เลย นะครับก็ วันนี้ก็คง มีแค่นี้ลืมไป ทำแบบฝึกหัดฝากไว้อีกข้อหนึ่งนะครับข้อ14หน้า109นะหน้าร้าวก้อยอ่ะ109นะครับ มุกอะไรก็ไม่รู้นะครับก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ รับความรู้รับบรรยากาศไปไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ ก็เดี๋ยวครูจะไปทอดไข่เจียวแล้วนะครับวันนี้ก็แค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์